ชัดว่าเทียบว่า ลูกหลานจะชัด
ให้มันเห็นก่อนนะ
นี่ว่ามันวิ่ง
ใช่ครับ เห็นเห็นตั้งแต่ปีไหนเนี่ยนะ
ลืมลืมพี่หรือยังเล่าน้อง จดหมายที่เคยใส่ซองส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา
อ้าวปั่นไปปั่นไปซิทอัพขึ้นมาเร็ว
ไม่ไม่ตอ
ศูนย์สุขภาพชุมชน
บไม่ชอบก็จงบอกมา จะได้ไม่เสียเวลาคอยตั้งตานับวันนับ มีแฟนใหม่เคลียร์คลอ ปล่อยให้พี่เฝ้ารอเฝ้ารอบนมันขวัญยืน ถึงได้มองผ่านพี่นั้นสุดแสนกล้ำกลื
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่กับผู้ใหญ่บ้าน ยิ้มหาเหมือนมือเลยบ่
น ไม่นึกว่าแม
ยิ้มหาสิงหาหาหก่เนาะ
ขวัญยืนจะกลายเป็น
เมดมือเลยละมื้อเนี่ย
เสียแล้วละเนอ
อยู่ไสก่อนเนี่ย
เราเอ่ย
ชุมชนร่วมสามัคคี
ที่เคยรัก
อ๋ออาคารอเนกประสงค์รวมสามัคคีรามสามเก้านั่นบ่
กัน น้องช่างมาแปลผัน จากฉันไป
อันนี้มันอันกิจกรรมหยังก่อนผู้ใหญ่บ้านเขาซ้อมหยังก่อน
แล้วหรือ
เยาวชน
อย่าลืมเสียแล้วพี่เฝ้าแต่คิดถึงเธออย่าให้รักละเมอ
กีฬาเยาวชน
เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง
เฮ็ดหลายๆทานนะ
จำคืนนั้นได้ไหมน้องวันเพ็ญเดือนสิบสองพี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนงโฉมยงไม่แน่ไม่นอ
เอาเปลี่ยนท่า พอเอาท่าแรกวนไปท่าแรก ท่าแรกจับภาพบ่ทันเมื่อกี้เนี่ย
ง่าย เอาไหม หรือว่าไปหรือว่าไปเรื่อยละ
จำคืนนั้น
ครบสองนาที
ได้ไหมน้องวันเพ็ญเดือนสิบสองพี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ใจอนงโฉมย ไม่แน่ไม่นอ
อ่า
ไม่มีอะไร
เริ่มแล้วนะ อ่ะ ก็จะมาออกกำลังกาย สวัสดีครับป๋าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป
ครับสวัสดีครับ
ไปไปพี่พวกไป
เอาลูกหวานมา
มามาครับออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ชมรมนกเขาขัน
ทีนะ
เป็น
ชีวิตเป็นของเจ้าของบ่ต้องมา เรื่องสุราสิเศร้าฟังเฮ็ดหยัง ขอกลับไปเป็นบักขี้เมาคือเก่า
ไงพวกนี้เก็บตัวเงียบเลยเหรอ ฮะ ฮะ นี่จัดได้
ทีนี้หมอลำไม่เมาเสียงชัด
หนูนั่น
ทำไมมันขึ้นปิดเสียง
มันต้องปรับปรับอะไรจูน สูตรให้มันได้ก่อนสิ อีกห้าสิบปีก็ไปเปิดดูว่าพ่อเคยตอนนั้นพ่ออายุสี่สิบกว่าตอนนี้เก้าสิบกว่าเปิดดูเป็นไงแม่
ตอนไหนพี่ ตอนนั้นที่ซื้อไว้อะ เท่าไหร่ครึ่งโลเท่าไหร่ นั่นแหละเท่าไหร่จะได้เอา
ตั้งตาที่ตาม จะรักกันให้มั่นคง ถึงรู้ใจ อนง โดนยงไม่แน่ ไม่นอ